สวัสดีครับอ่าก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับหลวงปู่หงษ์ช่วงนี้ก็กระแสค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเพราะว่าบางอย่างก็คือด้วย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระของหลวงปู่หงษ์นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วก็ มีการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับ ส่วนวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิว พระรูปหล่อบ้างนะครับของหลวงปู่หงษ์นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนั่งรวยนะครับนั่งรวยก็เป็นนั่งรวยนะครับนี่ เสกไตรมาสสุสานทุ่งมนนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกโอ้โห บอกเลยว่าเห็นตลับอย่างนี้นะครับราคาเนี่ยไปถึง สามหมื่น แล้วนะครับ ถ้า สามหมื่น เนี่ยเนื้อจะเป็นเนื้อ นวฤทธิ์นะฮะเนื้อนวฤทธิ์เนี่ยก็ เป็นเนื้อนวฤทธิ์นวะคือเก้านะครับนวฤทธิ์คือสิบเอ็ดนะฮะก็ ถือว่า อือหือ มีมูลค่ามากๆอ่ะผมมาพูดโดยรวมนะฮะของรุ่นรูปหล่อของนั่งรวยรุ่นนี้นะฮะก็จะมีเนื้ออะไรบ้างนะคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็มีเนื้องาแกะนั่งเสือนะครับหนังเสือ เป็นหนังเสือ อ่า แล้วก็จะมีอย่างนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินผิวก็จะออกเงินเงินอย่างนี้นะครับ อ่ะไปต่อเป็นเนื้อทองคำ นะทองคำนั่งหนังเสือ อันนี้จะเป็นก้นก้นอดอ่าดินปัทวิธาตุนะครับ รายละเอียดก็ไปดูเอานะครับเออ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะฮะนั่งรวยจะไม่ไม่ได้นั่งอะไรเลยนะครับก็อุดแค่ผงอย่างเดียวนะครับ อ่า แล้วเนื้อออนอันนี้น่าจะเป็นสำอ่าเดี๋ยวสำสำริดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะเนื้อสำริด ผมเช่ามาก็เป็นเนื้อสำริดนะฮะก็สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ สภาพดีเลย นี่ ชัดไหม กล้องผมไม่ค่อยชัด เนื้อนวฤทธิ์เนี่ยจะออกแบบใสๆจะไม่มีสนิมนะครับส่วนเนื้อสำริดเนี่ยจะมีสนิมเขียวขึ้นนะครับ จำนวนการจัดสร้างก็จะชัดเจนนะลองไปศึกษาดูถ้าเป็นนวฤทธิ์เนี่ยห้าร้อยองค์นะครับ เนื้อสำริดเนี่ยเนื้อสำริดก็ประมาณ สองพัน องค์นี่จะ อุดดิน อุดดินนะฮะ จุดประสงค์ของการสร้างนะน่าจะเป็นกองทุนปลูกป่านะครับ ก็ถือว่าชัดเจนแล้วก็นี่ตอกโค้ดณเมติตรงนี้นะฮะตรงฐานนี่ ดินปัทวีธาตุเนี่ยก็อยู่ทั้งกิ่งทั้งกุมารทั้งอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะราคาค่อนข้างแพงนะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยรุ่นนี้ ทองคำก็น่าจะหลายแสนแล้วนะครับอย่างงาแกะเนี่ย หลักแสนแล้วนะ เห็นรูปหล่ออย่างนี้หลักแสนนะครับ ปีสี่หกนะ เนื้อเงินก็ โอ้โห เบียดเบียดกันมานะครับ เบียดเบียดกันมา เพราะว่าจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับ อย่างนวฤทธิ์อย่างที่ผมเช่ามานี่ก็เอ่อ นวฤทธิ์นี่ก็ประมาณ สามหมื่น ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หายากไม่มีใครปล่อยเลย ส่วนเนื้อสำริดยังหาได้นะครับ สร้างสร้าง สองพัน องค์นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ราคาที่ หกพัน ถึง หมื่นหนึ่ง ก็มีนะครับ ก็อยู่ที่สภาพอีกนะครับ พระพระนี่ขึ้นอยู่ที่สภาพด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็มาคร่าวๆรีวิวประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ยังไม่มีก็ต้องรีบหาเช่านะ ราคาก็ยังพอที่จะ เก็บกันได้นะครับ ยังเก็บกันได้ เนื้อจะแบบอูนวะสวยๆเลย สภาพผมได้มาค่อนข้างจะดีมากๆ เออ ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องรีบแล้ว รีบแล้ว ราคานี้คงหายากแล้วนะครับ อ่ะ ก็ศรัทธานะครับ ถึงจะ จะเช่านะครับ ถ้าไม่ศรัทธาก็คงไม่เช่านะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ให้ผมด้วยนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไร ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ